ก็ผ่านมาถึงวันนี้ได้ก็รู้สึก เออไม่อยากเชื่อนะครับ ก็ อยากเอาเอาใจช่วยคนทำหนังไทยทุกคนนะครับ มันเป็นปีที่ยากมากๆ ในแบบที่ย่าบาหยันก็คงช่วยอะไรวงการไม่ได้ <laughs> ก็หวังว่า รัฐบาลจะมาช่วยอย่างจริงจังอย่างต่อเนื่องมากขึ้นนะครับ
ถ้าเป็นเพลงนี่ก็คือร้องท่อนฮุกเข้าไปเลยนะคะเนี่ยค่ะคนนี้พี่โต้งบรรจงปิสันธนกุลนะคะไม่ได้พูดเยอะแต่ก็แทนใจคนทำหนังไทยได้ว่าส่วนหนึ่งคือนี่เป็นปีที่ยากลำบากที่สุดค่ะมีทั้งโควิด
แล้วก็
สิบเก้า ด้วยแล้วก็โดนละเมิดลิขสิทธิ์อีกนะคะก็มีการเผยแพร่กำหนดฉายและการสนับสนุนคนทำงานเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดกับหนังแต่ละเรื่องอย่างที่เห็นว่าความสำเร็จของร่างทรงค่ะมาจากหลายส่วนตั้งแต่ทุนเลยนะคะงานเบื้องหลังการรีเสิร์ชเพื่อเขียนบทภาพยนตร์จนพาหนังมาคว้ารางวัลสุพรรณหงส์ไปถึง สิบสาม รางวัลค่ะปูทางมาตั้งแต่รางวัลแรกนะคะที่พี่เอี้ยงสวนีผู้รับบทป้านิ่มได้รับรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมค่ะ ต่อด้วยรางวัลกำกับศิลป์ดนตรีประกอบเพลงนำถ่ายภาพบันทึกเสียงผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยมผู้กำกับยอดเยี่ยมจนถึงท้ายที่สุดค่ะที่ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมก็เป็นเรื่องร่างทรงก็คือเก็บเรียบนะคะงานนี้ แต่ก็ยังมีแบ่งให้เพื่อนๆค่ะได้แก่รางวัลลำดับภาพยอดเยี่ยมนะคะเป็นของณัฐพลบุญประกอบจากเอหิปัสสิโกจากภาพยนตร์ไทยแนวสารคดีอีกสองรางวัลคือผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยมค่ะได้แก่คุณอิชนกรพึ่งเกียรติรัศมีนะคะหรือว่าเรารู้จักกันดีว่าคุณจ๋ายนะคะไทยทศมิตรค่ะจากเรื่องโฟคิงนะคะก็ย้อนรอยปัญหายุคเด็กช่างแหละตอนฉายก็เป็นหนังทำเงินแห่งปีนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านบาทแล้วก็ฝ่ากระแสวิจารณ์สองด้านทั้งบวกและลบด้วยแล้วก็เป็นหนังที่ได้เข้าชิงมากเท่ากับร่างทรงเลยนะคะ ผลอีกรางวัลคือผู้แสดงสมทบชายยอดเยี่ยมจากคุณนัทนะคะซึ่งถือว่าฝ่าด่านหินจากนักแสดงรุ่นพี่ที่เข้าชิงในสาขาเดียวกันเลยค่ะ
หนึ่งในปัจจัยคือ timing มันดีมาก เอ่ออีกปัจจัยหนึ่งเราก็จะคุยกันดุด่าตัวเองกันซะมากว่าแบบเฮ้ยเราทำอันนี้ผิดพลาดไปนะอันนั้นน่าจะดีกว่านี้เนี่ยมันจะเป็นการคุยสองเรื่องนี้เป็นหลักครับแล้วก็ ดังนั้นถ้าถ้าจะมองย้อนกลับไปพูดถึง โฟร์ คิง ผมค่อนข้างเชื่อว่าทุกคนรู้ว่าเราเรามาจากหนังแบบไหนเรามาจากหนังสเกลเล็กๆที่ที่เราอยากจะเล่าเรื่องนี้เฉยๆเราเชื่อในตัวพี่พุทธ เราตามพี่พุทธมาจากการที่เขาต่อสู้คนเดียวมา เจ็ดแปด ปีอย่างเงี้ยเราแค่แบบเฮ้ยพี่ผมขออยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับ ดังนั้นมันมันก็เลย มันเป็นโบนัสตั้งแต่ถ่ายเสร็จแล้วครับมัน
ก่อนหน้านี้หนูอยู่ในวงการบันเทิงมา เจ็ด ปีแล้ว แต่ว่าต้องยอมรับว่ายังไม่ได้เป็นที่รู้จักค่ะ พอมาเป็นภาพยนตร์เรื่องร่างทรงเนี่ยมีก็มีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นค่ะ ก็ทำให้หนูได้เติบโตไปอีกก้าวหนึ่งในวงการบันเทิงแล้ว
มันมีคนนี้เป็นแกนนำเนาะผู้กำกับเนาะแล้วมันก็ทุกอย่างเสื้อผ้าหน้าผมและมันหลอมเข้ามาเป็นตัวละคร เราเลยรู้สึกว่าจริงๆรางวัลสมทบหญิงอันเนี้ยมันก็คือรางวัลของทุกคนนะคะและจริงๆก็เป็นเอ่อเป็นเครื่องหมายอันหนึ่งที่ช่วย support วงการหนังไทยให้ให้มีกำลังใจที่จะทำงานต่อไป ซึ่งจริงๆก็เป็นของทุกเรื่องเลยด้วยซ้ำเนาะมันไม่ใช่แค่ของเราอันเดียวอะค่ะ
อืม
อัวชนะ เงินของสปอนเซอร์ทุกรายต้องตกเป็นของอัว
ตามนั้น เพื่อให้ทุกคนได้เห็นความตายที่อยู่ตรงหน้า จนมัน
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังนับเป็นรอบสำคัญของรางวัลสุพรรณหงส์นะคะคุณผู้ชม พอมอบมาถึงครั้งที่ สามสิบ นะคะ หรือว่า สามสิบ ยังแจ๋วค่ะ จะเห็นว่านำชายนำหญิงเป็นของนักแสดงหน้าใหม่ทั้งคู่ แล้วก็ชวนคนรุ่นใหม่เข้ามามีส่วนร่วมกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์นะคะ มีการเปิดโหวตรางวัลใหม่เอี่ยมเลย Most Popular Thai Film หรือว่าภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยม แน่นอนค่ะ โอ้โห กรี๊ดลั่นค่ะ วินเมธวินค่ะ เป็นตัวแทนเพราะเราคู่กันนะคะ The Movie ภาพยนตร์ไทยยอดนิยมนั่นเองค่ะ ก็ขึ้นไปรับรางวัลยืนยันว่ากระแสความนิยมหนุ่มๆคั่นกูไม่มีแผ่วนะคะ ส่วนตัวของวินยังเตรียมตัวไปงานแฟนมีต เอฟ โฟร์ Thailand เก้า ประเทศด้วย เริ่มกันที่อินโดนีเซีย สิบห้า ตุลาคมนี้ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการต่อยอดในอุตสาหกรรมบันเทิงอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะมีเป็นเหมือน Asia tour ด้วยกันครับผมประมาณ เก้า ประเทศครับผมเราจะเริ่มจากประเทศอินโดนีเซียครับก็
อืม อืม
เดี๋ยวแฟนๆชาวต่างชาติเนี่ยก็จะได้เจอพวกเราทั้ง สี่ คนแล้วครับผม
อืม ซ้อมหนักแค่ไหนคะลูก
ก็ตอนนี้ก็อยู่ในเรื่องของการวางคอนเซปต์วางเพลงเลยครับเพราะว่าจริงๆเราต้องไปหลายประเทศใช่ไหมครับเราก็อยากจะให้แต่ละประเทศเนี่ยมีความมีแอบความเขาเรียกว่าอะไรแอบ
อืม แตกต่างนิดนึงกิมมิกกิมมิก
เออแอบมีความ กิมมิคแตกต่างนิดนึงของแต่ละประเทศอย่างเงี้ยครับ
ต้องบอกว่ารัฐบาลมีนะครับ มีการสนับสนุนอยู่บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเราต้องการการสนับสนุนที่สม่ำเสมอ แล้วก็จากคนที่เหมือนต้องต้องต้องดึงคนที่รู้จริงๆอะว่าเราควรจะผลักดันมันไปในทางไหน เช่นศึกษาโมเดลของชาติต่างๆ แล้วก็ มอบหมายงานให้คนที่แบบ เข้าใจมันนะฮะเหมือนเกาหลีก็ทำมาเป็นสิบสิบปีฮะมันมันก็เลยแข็งแรงมาก แล้วก็บุคลากรพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่อย่างหนังไทยเนี่ยทำทุกวันนี้ ก็ยังเห็นกันอยู่ว่า เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยบางครั้งเป็นหนังที่ขาดทุนอะ
นี่เป็นอีกรางวัลสำคัญคือรางวัลสุพรรณหงส์เกียรติยศนะคะ มอบให้กับหม่อมน้อยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลค่ะ เป็นที่เคารพและอาลัยของคนในวงการ พร้อมกับไว้อาลัยให้กับคนบันเทิงที่อยู่หน้าจอและหลังกล้องที่จากไปทั้งหมดของปีที่ผ่านมา มีดาวลับฟ้าจากไปมากจริงๆค่ะ